สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่โอ้โหเต็มไปหมดเลยดูสิมีตัวอะไรบ้างครับเนี่ย
ขออนุญาตแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
นี่ dog
-19 ทางสาธารณสุขจึงขอความร่วมมือให้มีการพ่นฆ่าเชื้อตามจุดพื้นผิวสัมผัสโดยรอบของพื้นที่สวนน้ำณเวลานี้ค่ะ
lace dog เอ้ยขาเป๋นะครับ
จึงขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะคะ
นี่ขาหัก นี่แล้วก็
ขออนุญาตแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ
นี่แรด
เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางสาธารณสุข
อันนี้จะพังนะ fish
ขอความร่วมมือให้มีการพ่นฆ่าเชื้อ
orange fish
ตามจุดพื้นผิวสัมผัสโดยรอบพื้นที่ของสวนน้ำณเวลานี้ค่ะ จึงขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Buffalo Buffalo นี่ bull buffalo Bull elephant horse Green horse หมาสีเขียว horse Dinosaur Cow Less Tyrannosaurus โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย